มีแต่ของแรงครับ รักได้คิวล้างตาทรงชัยน้อยนำทีมลุยศึก ONE ลุมพินี เจ็ดสิบเอ็ด ครับ เปิด Khaomuay ศึก ONE ลุมพินี เจ็ดสิบเอ็ด นะครับคู่เอกนำรายการไปการโคจรกลับมาเปิดศึกภาค สอง ของคู่มวยเดือดที่แฟนมวยยังติดตราตรึงใจ ระหว่างทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์ครับเตี้ยมหาภัยจากสมุทรปราการพบกับรักเอราวัณครับกำปั้นสายบวกจากปัตตานีในกติกามวยไทยพิกัดเฉพาะแคชเวท หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์ครับทั้งคู่เคยดวลกันมาแล้วนะครับครั้งหนึ่งในศึก ONE ลุมพินี สี่สิบเอ็ด เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี หกหก ครับถึงขั้นที่บิ๊กบอสชาตรีสิทธิยอดธงรีบควักโบนัสจ่ายนะครับให้กับทั้งสองคนเลยนะครับรับไป สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับทั้งสองคนเลยเพราะต่อยกันมาจริงๆคู่นี้นะครับก็ผัดกันลงไปนอนนะครับก็นับถึงสามครั้งเลยก่อนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นทรงชัยน้อยที่เอาชนะคะแนนไปได้อย่างสุดมันครับแล้วก็คว้าสัญญานักกีฬาวันไปครองในไฟนี้ด้วยโดยในศึกภาคสองนี้ครับทรงชัยน้อยก็มาพร้อมเป้าหมายที่จะย้ำแค้นคู่ปรับเก่าได้เพื่อสานต่อสถิติไร้พ่ายไฟที่เจ็ดนะครับขณะที่รักครับเตรียมงัดทุกไม้เด็ดออกมาคิดบัญชีทรงชัยน้อยให้ได้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวเข้าสู่รายการวันเหมือนกันในรุ่นพิกัดนี้ส่วนคู่รองครับเป็นเพชรลำพูนหมวดดับลำปางดาวบูจากลำปางครับลุ้นล่าชัยไฟที่ห้าพบกับน้องใหม่ป้ายแดงอย่างศิลาเงินลานาวอเตอร์ไซค์ครับมวยแกร่งจากพัทลุงที่มาเปิดตัวพร้อมศักดิ์ศรีเจ้าของแชมป์ประเทศไทยของอ้อมน้อยนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์โดยคู่นี้นะครับไม่ได้ชกหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ครับแต่ชกแคชเวทหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ครับขณะที่คู่เอกภาคอินเตอร์นะครับเป็นซุปเปอร์บอลวันของโอม เอ็ม บี เค นักสู้มากฝีมือจากหนองบัวลำพูครับหวนกลับมาโชว์ฝีมือให้แฟนๆหายคิดถึงอีกครั้งครั้งนี้เขาจะเจอกับทางอิลยาสมูซาเอฟมวยหมัดอันตรายจากรัสเซียในกีฬามวยไทยพิกัดเฉพาะหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์ครับสำหรับซุปเปอร์บอลเนี่ยทำผลงานได้โดดเด่นนะเขาคว้าชัยมาแล้วสามไฟต์ติดต่อกันโดยไฟต์ล่าสุดชกไว้ ONE ลุมพินีสามสิบหกครับเมื่อเดือนตุลาคมปีหกหกเขาก็เอาชนะจูริโอโลโบได้นะครับโดยครั้งนี้ซุปเปอร์บอลเจอกับอิลยาสเนี่ยก็ถือว่าเป็นงานที่ยากอยู่นะเพราะว่าก่อนหน้านั้นซุปเปอร์บอลเองเหมือนจะไปต่อยมวยไทยสมัครเล่นนะครับเป็นตัวแทนทีมชาติไปต่อยมาแต่ก็แพ้นะไม่ได้แชมป์นะครับนอกจากนั้นครับก็ยังมีเพชรเมืองศรีวันของโอม เอ็ม บี เค ครับเปิดรับความท้าทายครั้งใหม่เจอกับนักชกต่างชาติเป็นครั้งแรกครับเขาเจอกับทางอัสซาดูลาอิมมากาซาลีเอฟครับนักชกจากรัสเซียรวมถึงการพบกันของสองนักมวยสายเดือดระหว่างชาติพยัคฆ์ครับเจอกับทางพรเสน่ห์คู่นี้ก็เหมือนจะมาเปิดตัวเป็นครั้งแรกครับสำหรับพรเสน่ห์มีคู่ที่น่าจะมันครับอย่างยอดดอยแก้วสำริดเจอโชคดีแม็กจันดีสายบู๊เจอกันมีเผด็จศึกลูกสวนกลับมาแล้วครับเจอกับทางเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตเพื่อนบ้านเราก็มานะครับริฟดินมาสเตอร์เจอกับทางเพชรเอกสิทธิ์บิ๊กแจ๊สคนรักปทุมครับองค์บากแฟร์เทคครับชกรุ่นแบนตัมเวทกับอับดัลลาดายากิเอฟครับมีทรีมูซูคิเอฟจอมพริ้วครับเจอกับทางอิเซอิโยนาฮะนะครับ เอ็ม เอ็ม เอ สองคู่นะครับมีคู่ผู้ชายเนี่ยเป็นนาคินแซดเจอกับทางอีวานบอดาซัก เอ็ม เอ็ม เอ คู่หญิงคู่แรกนะครับเป็นเฟเน่เมกิสตาเจอกับทางยูกะโอกุโตมิครับก็ถือว่าจัดมาได้น่าดูเลยนะครับผมลงรายละเอียดคู่มวยแล้วก็พิกัดน้ำหนักไว้ใต้ description นะครับกดไลค์กดติดตามครับคุณจะไม่พลาด Khaomuay ใหม่ๆจากทางเราใครยังไม่ติดตามกดติดตามเอาไว้เลยครับ